อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ ชื่อรายาน สมนะคะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอัตรกียะห์อิสลามียะห์นราธิวาส อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/15 อต 5/14 วันนี้จะมาพูดในเรื่องของมารยาทต่อบิดามารดา มารยาทต่อบิดามารดาเนี่ยในมุมมองของหนูนะคะ หนูมองว่าการที่เราจะมีมารยาทที่ดีได้เนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องเป็นลูกที่ดีหรือว่าลูกที่ซอเลห์ก่อน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะต้องเชื่อฟังอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และเชื่อฟังพ่อแม่นั่นเอง จะมายกตัวอย่างหนึ่งคอนเซปต์นะคะ ก็คือคำว่า SOLEH SOLIH S เนี่ยจะเป็น satisfy หรือว่าจะเป็นความพึงพอใจ เราจะต้องทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยพึงพอใจ สองเนี่ยก็จะเป็น obey นะคะ obey ก็คือการเชื่อฟัง การเชื่อฟังในที่นี้เนี่ยก็คือการเชื่อฟังในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นการตออัตหรือว่าการเคารพแก่เขานะคะสามก็จะเป็น L นะคะ ก็คือ love love ก็คือการแสดงความรัก การแสดงความรักเนี่ยมีหลายวิธีมาก ไม่ว่าจะเป็นทั้งการพูดว่าเรารักเขา การให้ของขวัญ การกระทำ และที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ก็คือการดุอาให้แก่เขา เราเนี่ยจะถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่าเราจะต้องเป็นดุอานี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ رب اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ต่อไปนะคะก็จะเป็น I นะคะ I เนี่ยก็จะเป็น impress ความประทับใจ เมื่อไหร่ที่เราทำให้บิดามารดาของเราเนี่ยประทับใจ อัลลอฮ์ก็จะประทับใจไปด้วย
ที่บอกให้ทำดีกับพ่อแม่เนี่ยก็เป็นภาระหน้าที่สำคัญที่รองลงมาจากการทำอิบาดะห์นั่นก็คือการทำดีต่อพ่อแม่ ขณะเดียวกันเนี่ยอัลลอฮ์ได้ให้ความสำคัญของแม่อย่างเด่นชัดและถูกกำชับมากขึ้นอีก เพราะอัลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวอย่างเจาะจงโดยการพูดถึงแม่ และอธิบายความยากลำบากและความเหนื่อยในการอุ้มท้อง ในซูเราะห์ลุกมานอายะห์ที่ 14 ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير ความว่าและเราเนี่ยสั่งให้มนุษย์ทำดีต่อพ่อแม่ของเขา ผู้เป็นแม่ได้อุ้มครรภ์เขาด้วยความเหนื่อยยาก และยังให้นมเขาในระยะเวลา2 ปี เจ้าจงขอบคุณอัลลอฮ์และขอบคุณบิดามารดาของเจ้า และอย่างข้านั่นคือที่ที่เจ้าจะต้องกลับมา สาเหตุที่อัลลอฮ์เนี่ยได้กล่าวถึงมารดาและการอุ้มท้องของนางเพื่อเป็นการย้ำถึงหน้าที่ต้องทำดีกับนาง นี่คือสถานะของแม่ในอัลกุรอานและบัญญัติจากอัลลอฮ์ซึ่งเราจึงต้องทำให้ท่านประทับใจต่อเราด้วยการเป็นลูกที่ซอเลห์นั่นเองค่ะ
ตัวสุดท้ายนะคะก็คือ H H เนี่ยก็คือ help การช่วยเหลือ การช่วยเหลือเนี่ยก็คือการแบ่งเบาภาระนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกวาดบ้านล้างจานถูพื้นซื้อของให้เขานะคะ เขาจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ ก็ถือว่า การที่เราพูดเนี่ยว่าเรารักเขาเนี่ยจะได้ไม่เป็นแค่ลมปาก เราทำให้เขาเห็น เราสื่อให้เขาเห็นว่าเราจริงใจนะ เราทำเพื่อเขานะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็อยากจะฝากว่าสำหรับใครนะคะที่ยังมีอาบีอุมมีอยู่นะคะ ก็ดูแลเขาไว้ให้ดีๆ เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอด แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
وريحها أنهارها وطاب نعيمها.